อ่ะ วันนี้ Coolerist Core Podcast ตอนที่ 165 ยังอยู่กับการแนะนำทัพ Warhammer และแน่นอนก็ อยู่กับผมนะครับ กู้ Coolerist ประจำแล้วก็พี่เอก Red Dot
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับทุกท่าน
พวกเราสองคนจากช่องค้อนศึกนะครับ แล้วก็ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็ไป Subscribe ด้วยนะ เป็นช่อง Spin Off จากช่องหลักของผมนะครับ แล้วก็วันนี้ก็อยู่กับแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งที่จะมาแนะนำทัพที่เขาเล่นที่เขาชื่นชอบให้เราฟังกัน นั่นก็คือคุณบอมนั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอมนะครับ
เย้ถ้าเกิดว่าใครที่ไปเล่นที่ Legendary War Game นะ ซึ่งเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนช่องเราด้วย บ่อยๆ ก็น่าจะเจอคุณบอมอยู่บ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ รู้ว่าเป็นคนไหนอ่ะแต่คุณบอมไปบ่อยแน่ๆละไปประจำเลย ทีนี้ <coughs> เราจะเริ่มกันเรื่องข้อมูลข่าวสารกันสักเล็กน้อยก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาของเกี่ยวกับ ทัพสองทัพที่คุณบอมจะมาแชร์ให้เราฟังกันในวันนี้นะครับ สำหรับข่าวนี่มีอะไรมายังไงน่าสนใจในสัปดาห์นี้บ้างครับ
อ๋อก็เป็นเมื่อตะกี้เลยครับก็ Fulgrim มาครับอันนี้ผมก็ว้าวมากเพอรอมั่น
เพิ งประกาศเลยเมื่อกี้เลย
ใช่ประมาณหกช่วง5 ถึง 6 โมงเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ตอนแรกผมก็ คลิปเงาเงาสักพักโอ้โหตัวมา แบบคนว้าวทั้งร้านเลยเพราะตะกี้ผมก็มีแวะไปร้านด้วย
อ๋อ ถ้าจะดูตอนนี้ต้องไปดูได้ที่ไหนครับ
จริงๆก็
Warhammer Community
ใช่ครับแต่ผมก็แชร์ลงหน้าเฟซผม เหมือนกันตอนเนี้ยคือ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมส่งรูปให้เดี๋ยวผม
มันจะมี
นี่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 ใช่อันนี้ไหม
ส่งรูปให้
The Glorious Primarch Unveil นี่ อ๋อ นี่เลย เป็นอ๋อมีเป็นวิดีโอด้วยนี่หว่า
ใช่ครับ
ยา
คือคนรอกันเยอะมากตัวนี้
วิดีโอแค่1 นาที
แค่นี้ก็ฟินแล้วครับ
นี่ผมเปิดอยู่นะ เจ๊งูมาฉลองคริสต์มาสทำไมเรียกเขาเป็นเจ๊ล่ะ อุ้ย เป็นงูจริงๆด้วย
ใช่
ใช่
แล้วก็มีปีกค้างคาว พูดถึง Fulgrim นี่คือเป็นตัวที่ ไม่มีใครเคยเห็นหน้ามาก่อนใช่ไหมครับ
คือจริงๆออกมาสักพักแล้วครับเพราะว่ามันมีของ 30K ด้วย แต่บางคนเขาก็ชอบ 30K มากกว่าเนื่องจากว่าหน้าหล่อกว่าแต่ผมอะชอบตัวนี้นะเพราะว่าหน้ามันดูโหด
แต่สภาพมันไม่ใช่สภาพนี้แล้วนี่มันสภาพเป็นอสูรเต็มขั้นแล้วนี่
เพราะไม่ 30K ส่วนเต็มขั้นเหมือนกันครับ
มันเป็น
อ๋อเหรอ
ใช่คราวที่แล้วเขาสับออกเราเหมือนกับว่าเขาเอา
เออ
Fulgrim ออกมาปุ๊บสักพักลงเขาเอา Fulgrim ด้าง Demon ออกมาปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็ผมอะเฮกับเพื่อนเลยนะแล้วก็สักพักหนึ่งลงว่า 30K แบบอื้อหือนึกว่าจะออกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
กลายเป็นว่าออกของเกม
อันนี้
30K ไปซะก่อน
ใช่ครับ แต่ก็สวยครับ
อืม
คือ 30K นี่มี Primarch ครบทุกตัวแล้วใช่ไหมบอมตอนเนี้ย
ไพมาดครบทุกตัวแล้ว
โม
และ Fulgrim มีสองร่างร่างคนธรรมดาแล้วก็ร่าง
อ่า
demon ด้วย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
แต่เป็นเรซินเป็นเรซินนั้น
ใช่ฮอลัสก็มีสองตัวฮอลัสมีเวอร์ชั่นเก่า แล้วก็มีตัวใหม่ที่เป็นแบบว่าโมใหญ่ขึ้น detail สวยมาก อันนั้นก็ว่าจะซื้อเก็บอยู่
ก็สวยล่ะสวยเลยแหละเป็นงูตัวใหญ่ๆโอ้ใครเล่น มันมากับ ทัพใหม่ด้วยใช่ไหมครับนอกจากไพมามาทัพใหม่ด้วย
ใช่ เพราะตอนแรก Emperor Children มีแค่โมเดลมีโมเดลแค่ประมาณสองตัว แล้วก็ที่เหลือต้องซื้อเป็น part แต่ง
อืม
แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยเขามายกทัพแน่นอนปีหน้า
ยา นะ
บอกเลยว่าไตรมาสช่วงระหว่างไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองครับ รอได้เลย เก็บตังค์รอ
อืม
แต่ถ้าใครอยากนำจองไว้เลยนะครับ เพราะว่าของขาดตลาดแน่นอน
นี่
ต้องรอซื้อแยกอีกสักพักเลย
ถ้าพูดเรื่องถึงเรื่องของนะครับอะไรจะมาอะไรจะปล่อยเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้คุณบอมถือว่าเป็นคนที่มีวงในพอสมควร
ครับ
<laughs> นะกรไอว่ามามีนาปีหน้ารอดูก็นกรเขาก็ตัวคนปล่อยลีกอยู่แล้ว <laughs> คนปล่อยลีกอันดับหนึ่งอยู่แล้วอ่า
อันนี้ใครฟังไลฟ์สดของแกซึ่งผมอะฟังทุกคลิปเลยนะ
อ่า
เขาอะจะมีบอกเป็นช่วงๆเสมอ
อืม
แกจะกระแอมมาเรื่อยๆเขาจะแอมมาเรื่อยๆ
ใช่ ต้อง ตีความเอาอีกที
ต้องตีความเอาด้วยอืม
เขาจะกระแอมออกมา
ใช่
โอเค
ใช่
นอกจาก Fulgrim ที่มาใหม่โมเดลสวยงามมากๆกับทัพ Emperor Children แล้วมีข่าวอื่นอีกไหมครับ
ตอนนี้เหรอครับ จริงๆก็ จริงๆอ่ะมันผมเท่าที่รู้ก็คือมีหลุดมาถึงมิถุนาแล้วล่ะก็คือ Space Wolf มา
ฮะ หลุดถึงมิถุนาเลยเหรอ
แต่ผมดู
ว้าว
ใช่ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นถ้าฝั่ง AOS ก็จะมีข่าวแต่หลายข่าว ซึ่งอันนี้ยังไม่ confirm ก็เลยยังไม่พูดดีกว่า
Space Wolf ที่ว่าหลุดมานี่มันเป็นยังไงครับ
แต่ถ้า ที่รู้มาก็คือ remodel บางอย่าง แล้วก็ออกมาเป็น
อืม
Army Set ซึ่งจะมาพร้อม Codex ครับ
Space Wolf นี่น่าจะเป็นทัพแฟนเยอะทัพหนึ่งนะ ก็มีโมเดลใหม่มี
ใช่
Army Set ใหม่คุ้มแน่นอน นะครับมาพร้อม Codex
Army Set อะมันจะต่างตรงที่ว่าความคุ้มค่าคือ
Army อืม
Army Set มันจะมาพร้อมโมใหม่ แล้วก็ Codex แต่ Battle Force คือจะเอาโมเก่ามาขยุ่มรวมกันและลดราคา
อืม อืม อืม
ซึ่งอ่ะผมชอบเก็บเป็น Army Set มากกว่าเพราะได้
อ่า
Codex ไปด้วย
อ่า คุ้มกว่านั่นเองได้โมใหม่ได้ของเยอะกว่าอืม
ก็ ไม่เชิงคุ้มกว่าครับ แต่ว่าของที่ได้มัน แบบเอามาใช้เล่นจริงได้เลย
อ่า ก็มี Space Wolves
แล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็วันที่4นะครับสำหรับแฟนๆไอออนจอครับ
4 มกรา
ไม่รู้ว่า ใช่4 มกราคมอันนี้ประกาศราคาหรือขายเลยบอม
ประกาศราคาครับ
ไอออนจอ อ๋อ น่าจะประกาศราคาวันที่4ครับก็
อ่ะ
เพราะว่า
เตรียมไว้เลยครับประมาณมกราแฟนๆไอออนจอคือ
เอ้ยเดี๋ยว
มาแน่
แป๊บหนึ่งน่าจะขายอาจจะขายเลยเพราะว่าประกาศราคามันต้องประกาศเสาร์นี้
อ๋อเหรอ
เพราะ ออเดอร์อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็อีกเสาร์หนึ่งถึงจะลงขายเลย
ๆอ๋อ
โอเค อันนี้
น่าจะวันที่4น่าจะมา
เราพูด2ข่าว3ข่าวปนๆกันเดี๋ยวเพื่อความชัดเจนคนอื่นก็คงรู้อยู่แล้วแหละคือตัว Emperor Children กับFulgrim แล้วก็ Space Wolf นี่เป็นของฝั่ง 40K นะครับส่วน Iron Jaw นี่เป็นฝั่ง AOS Age of Sigmar นะครับผมซึ่งกำลังจะออก กล่อง Spearhead ของทาง Iron Jaw
Spearhead Codex Endless Spell Terrain ครับ 4อย่าง
นี่ก็จองไว้สามอย่างสามในสี่
ไอ้ยา นี่คนจริงคนจริงมีครบไม่พลาด อันนี้ก็มีทั้งข่าวของฝั่ง40K ฝั่ง Age of Sigmar มีสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เรานึกว่ามันจะสิ้นปีแล้วมันน่าจะเงียบๆกันปรากฏ ไม่นะอ้าวเขามีคนบอกว่าคุณเอสบอกว่าประกาศราคาวันที่4ขายจริง11
อ๋อ
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ตามนั้นแหละครับไม่หลุดมกรา
ยังไง
เพราะตอน
ไม่หลุดมกราก็ได้เตรียมตัวไปเลย
มามกราแน่นอน
แสดงว่าเสาร์นี้ยังไม่ประกาศตอนแรกคิดว่าเขาเปิดพีอาทิตย์ที่แล้ว
จริงๆก็พีได้ตั้งแต่ตอนนี้แหละครับ ตั้งแต่เห็นโพสต์ยังไม่ต้องเห็นของก็พีไปเลยพีไปได้เลย
ใช่ ผมมาจองตั้งแต่เห็นไลน์ประจำอะครับว่าพอเห็นภาพปุ๊บอันไหนจะเอาหรือว่าแค่ยังไม่เห็นภาพก็พิมพ์เข้าไปจองเลย
เนาะ
อย่าง Emperor Children กับ Fulgrim ผม จองไว้ตั้งแต่นู่นเลยครับ <laughs> กลางปี
กลางปีที่ผ่านมานี่เป็นเบอร์1ของร้านแน่นอน ยังไม่
อาจ มีคนไวกว่า เชื่อ
<laughs> นี่ยังมีสิงปืนไวกว่านั้นอีก น่าสนใจจริงๆแล้วนี่คือคุณบอมนะผมจะลืมแนะนำไม่ใช่ลืมบอกให้ทุกคนเล่าให้ฟังนิดนึงว่าคุณบอมเคยโชว์แบบห้องที่บ้านแกให้ผมดูเป็นรูปถ่ายอะไรเงี้ยคือห้องคุณบอมแบบ
ใช่ครับ
เป็นสวรรค์ของคนเล่น Warhammer มากคือมีตู้เก็บแบบเยอะ โมเยอะแล้วก็มีโต๊ะเล่นอยู่ตรงกลางสถานที่ดีมากนะฮะแล้วก็คุณบอมชวนบอกว่าไปถ่าย Battle Report ที่บ้านได้นะไว้ถ้ามีโอกาสก็จะรบกวนนะครับผม <laughs>
ได้ครับจริงๆห้องนั้นเป็นทำไว้ห้องเก็บเสียงโดยต่อให้ตะโกนมาข้างนอกก็ไม่ได้ยิน
นี่ ห้องเชือดนั่นเอง เชือด
ใช่ครับ
<laughs> เชือดไก่นะคุณอย่าคิดเยอะเชือดเพื่อนเชือดไก่คนเล่นไม่เป็น
เพื่อน
ทีนี้เรื่องข่าวน่าจะมีแค่ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคแล้วนี่วันช่วงสิ้นปีได้ไม่ไปเที่ยวไหนกันเหรอครับ
ก็ จริงๆก็หมดวัยที่จะออกไปเขาน์ดาวนอกบ้านแล้วครับก็น่าจะอยู่บ้านนั่งอาจจะทำสีด้วย
อ่า
ผมจะดองไว้ทำสีเยอะมากเลย
พี่เอกไปไหมไปเที่ยวไหนไหม
อืม ก็เหมือนก็อาจจะไปบ้างครับแต่ไม่ทุกวันเพราะตอนนี้ก็ Ardboy 20ตัวครับ
<laughs> ยังทำอยู่
Ardboy 20ตัวเพิ่งทำไปได้2ตัวแล้วก็ Ardboy Hero ที่ทำเสร็จแล้ว
อ่า
แล้วก็บูถอดเสื้อก็อีกนิดนึงขอเหลือเก็บรายละเอียดอย่างนิดนิดหน่อยๆกล่อง Battle Force นะครับที่วันนั้นนี่แหละ
อืม นะ
จะรีบเอาไปเล่นก่อนที่มันจะโดน nerf ซะ
นะตอนนี้พวกเรารุ่นใหญ่กันหมดแล้วนะก็จะไม่ได้เที่ยวแบบว่า <laughs> ไม่ได้เที่ยวเยอะแล้วเน้นอยู่บ้านเน้นเล่นงานอดิเรกที่เรารักกันนั่นก็คือ Warhammer กันนะ มีคุณเกื้อกูลถามมาบอกว่าคุณบอมนี่ใช่คนที่เคยถ่ายรูปลงกลุ่มปะครับที่มีอัลตรามารีนเยอะมาก
ใช่ครับอันนั้นอาจจะบอกว่าอันนั้น <laughs> อันนั้นคือ แบบน่าจะไม่สองสามพันไม่ใช่ทัพใหญ่ของผมด้วยนะ
ๆนั่นไม่ใช่ทัพใหญ่
ทัพใหญ่ของ
เออ
ทัพใหญ่เป็น Tyranid Blood Angel สองทัพนี้
อืมนี่แล้วก็มีคนบอกว่าไปเขาดาวที่ Legendary ได้นะครับนี่เอาเลยฮะใครจะไปเขาก็น่าจะเปิดแหละ นะ โอ้
เออครับมีงานมีงานทุกปีครับ
อ๋อเหรอ
มีงานทุกปี
มี
เสียดายที่ปีใหม่ผมไปต่างจังหวัดตลอดก็เลยไม่เคยได้ไปงาน Legend เลยสักวันสักปีหนึ่ง
เอาเขามีงานแล้วเขาทำอะไรกันสำหรับขาใหม่
ปีที่แล้ว
อ๋อ
หน้าใหม่อย่างผมไม่รู้เรื่องเขาทำอะไรกันครับ
มีทั้งจับฉลากแล้วก็มีงานมีอะไรของกินเลี้ยงอะครับโอ้เรียกว่าจัดดีจนน่าไปเลยเหมือนงานคาร์นิวัลเลย
ใช่ครับ
ว้าวจัดวันที่คืน 31ใช่ไหม
ใช่ปีละ
ใช่ครับ
31ตั้งแต่กลางวันเลยครับ นั่นนะผมปีที่แล้วผมก็ไปครับ31
โอ
แต่ว่าปีแล้วสัก3
้
ทุ่ม4 ทุ่มสัก3 ทุ่มทุ่ม2 ทุ่มเลยผมก็กลับแล้ว
อืม
ก็มีไปเล่นกันนะครับก็เล่นเล่นครับแล้วก็มีแบบเล่นแต่ปีนี้ไม่รู้มีกิจกรรมนะครับเล่นแล้วก็เหมือนกับมีให้จับของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
อืม นะก็
ครับ
ถือว่าไปเล่นกันได้วันนั้นก็คนน่าจะเยอะ คนเยอะนี่
โอ้โหแน่นตึ๊บ
เยอะมาก
นอกจากมีอะไรให้ดูเยอะแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณจะไปสอบถามหรือไปปรึกษาก็มีคนพร้อมให้คำแนะนำเยอะไงมันก็เลยอาจจะเป็นวันหนึ่งที่ ถ้าไม่ติดอะไรก็แวะไปก็ได้นะเพราะว่าเขาเล่นกันตั้งแต่กลางวันแล้วนะครับไม่ได้ต้องไปกันเคาน์ดาวน์อย่างเดียวนะไปตั้งแต่แบบ เช้าๆกลางวันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับคนเยอะ
10 โมงครับ10 โมง11 โมงก็ไปเริ่มไปแล้วล่ะ
อืม ประมาณนั้นโอเคก็ประมาณนี้สำหรับข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยสำหรับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับเราจะเข้าไปสู่ช่วงของการแนะนำทัพกัน2ทัพดีกว่าที่เตรียมกันมาวันนี้แต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงเรื่องทัพให้คุณบอมแนะนำตัวเองนิดหนึ่งว่า ไปยังไงมายังไงรู้จัก Warhammer ได้ยังไงแล้วก็ ทำไมถึงตัดสินใจที่จะมาเล่น ไอ้เจ้าเกมเกมนี้ครับ
อ๋อก็ตอนแรกอะครับคือที่เลเจนด์อะเขาจะเปิดร้านร้านหนึ่งที่สาขาเซ็นทรัลเวสเกตชื่ออันตามา แล้วก็เพื่อนผมที่ชื่อ พี่แชมป์อะครับเขาเป็นคนแนะนำแบบว่าเขาอยากเล่นก็เลยชวนผมไปลองดู
แชมป์ แชมป์ที่เล่นองค์กรมอไทยอะครับ
ใช่
อ๋อโอเค
ลากผมเข้าวงการ
อ๋อคนนั้นคือคนลากเข้าวงการอืม
ใช่ครับ แล้วก็ทีเนี้ยผมอะเดินไปตอนแรกก็ชอบ Bloodthirster แล้วก็สนใจจะเปิดทับ Demon Khorne แต่ตอนนั้นอะ edition 8อะ มันยังเล่นเขาจะชวนเล่น 40K ก่อนซึ่ง Demon มันยังไม่เก่ง
อืม
ผมก็เลยไปเปิดทับแรกเป็น Tyranid
อืม
ซึ่งตอนแรกก็ค่อยๆเก็บแต่ด้วยนิสัยผมอะคือถ้าทำอะไรก็เปิดไปเลย
อืม
ก็อัน Tyranid สักพักหนึ่ง ยังไม่ทันได้เล่นเลยผมก็ซัดไป3,000 point แล้ว
<laughs>
แล้ว
โอเค
แล้วมันตลกตรงที่แบบว่าพอผมเปิดซื้อกล่องปุ๊บ โควิดครับหลังจากนั้นก็คือร้านปิดหมดเลยเปิดให้แค่แบบซื้อสีแล้วก็นั่งทำสีอยู่บ้านนั่งเงาๆประมาณ2-3 เดือน
โอ้โฮตายแล้วเวรกรรมเออ
ถึงจะได้เล่น
อืมๆ
นั่นเลยครับ
โอเค
แล้วพอหลังจากนั้นก็จะฟังไลฟ์ไปเรื่อยๆของพี่กรณ์ทีเนี้ยก็จะเลยเรื่องอะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยไม่ออกเลย ยกเว้นพวก codex
อืม
ผมก็เลยจะอาศัยรอจากไลฟ์พี่กรณ์ซึ่งผมมาไล่เก็บหมดว่าทุกไลฟ์ ก็ประมาณเนี้ยครับ
อืมเลยกลายเป็นแฟนพันธุ์แท้นะก่อนโอ้แปลว่าเข้าวงการจริงๆตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดพอเข้ามาปุ๊บก็ซื้อเก็บจนพร้อมจะเล่นแต่โควิดเข้าก็เลยร้านที่เปิดให้เล่น ก็ปิดหมดเลยไม่มี Social Distancing ไปเล่นที่ไหนไม่ได้
ใช่ครับเขาปิดหมดเหลือแต่แค่ขายพวกอุปกรณ์ทำสีอะไรเงี้ยครับแล้วก็โมเดลก็เลยไปไล่ซื้อเอาช่วง นั้นใช้คำว่าผมมาซื้อกล่องแรกปุ๊บติดโควิดเลย
อืม
ซื้อตอนนั้นเป็น Start Collector ยังไม่ Collection หรือ Collector นี่แหละที่ เดี๋ยวนั้น Combat Patrol ยังไม่มีที่กล่องละ3,000กว่า
อืม
แล้วพอปิดปุ๊บก็เลยเที่ยวก็ถือว่าโอเคที่ว่า ได้เวลาทำสีพอออกมาปุ๊บก็ full paint เลยเหมือนออกมาจาก warp อะครับ
<laughs> ออกมาจากวาร์ปเออ
แล้ว AOS ทับแรกที่ซื้อทับอะไรครับ
ก็ Khorne ครับทำตามฝันแต่จริงๆมันเป็นทัพที่สี่แล้วล่ะเพราะว่าตอนนั้นผมมี Tyranid Blood Angel แล้วก็ Death Guard ที่เป็น 40K และถึงจะมา
เออๆ อันนี้ต้องถามจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นจาก 40K มา แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ไล่มาก็หลายทับด้วยนะครับ ใช่ไหมครับ ซื้อไป
ครับ
3-4 ทับไหม
ครับ
แล้วอยู่ดีๆก็ข้ามมาเป็น Age of Sigmar มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าช่องเรามันเน้น Age of Sigmar
ก็คือน้องชวนเล่นครับ จะมีน้องผมอีกคนหนึ่งที่รู้จักกันในร้านนี่แหละครับ คือตอนหลังอะตอนแรกอะเริ่มต้นด้วยสองคนแต่ตอนเนี้ยรู้จักเกิน20-30คนแล้วล่ะ
ทั้งร้านแล้ว <laughs> กลายเป็นพี่น้องกันหมดแล้ว
ใช่
<laughs> อ่า
เราอยู่ในร้านก็เป็น brother กัน
อ๋อ มันอย่างนี้นี่เองตรงคอนเซปต์ โอเค แล้วก็คือเขาชวนเล่น มีคนชวนเล่นฝั่ง Age of Sigmar แล้วทัพแรกที่เปิดก็คือ Khorne
ใช่ครับ
ทำไมถึง Khorne ครับ ทำไมถึงบอกว่าทำตามฝัน
เพราะผม
ก็มันเก่งครับคอมันเก่งครับ
ไม่เพราะผมเล็ง Bloodthirster ตัวแรกเลยตอนที่ผมเข้าร้านมาแต่โดนเพื่อนเบรก
อ๋อ ไอตัวแดงๆอะนะ
เดมอนมันยังไม่เก่ง
อืม
ใช่
อืม
นั่นแหละครับ
โอเค
แต่ว่าตอนหลังอะพอไปฟัง lore จริงๆอะ ก็ไปสน Chaos ซึ่งตัวที่ผมชอบที่สุดตอนนั้นเป็น Nurgle Nurgle มันก็เลยฟูอย่างนั้นนะครับ
<laughs> อ่ะก็ <coughs> เข้าชอบหน้าตา Bloodthirster แล้วก็ไปนั่งฟังพวก lore ต่างๆ ก็มาสะดุดใจ Nurgle ก็เลย
ใช่ครับ
แล้วก็เลยเปิดเล่นทัพ Nurgle เป็นหลัก จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ทัพแล้วครับ ถ้าฝั่ง Age of Sigmar
Age of Sigmar ตอนเนี้ย7ทัพ ก็จะเป็นฝั่ง
7
Chaos คือ มี Tzeentch Nurgle Slaanesh แล้วก็ Khorne ครบครับ แต่ว่าบางทัพอะอย่าง Tzeentch อะมันมีประมาณแค่ 2,000 point ต้นๆ 2-3,000 point แค่นั้น
เดี๋ยวนะ
ก่อน
ขอนิยามของคำว่ามีครบหน่อย มันแปลว่าอะไรมีครบเนี่ย
มีครบคือครบทุก unit อะครับแบบ Nurgle อะคือผมไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรอีกนอกจากว่ามันจะออกโมเดลใหม่มา
<laughs> อ่า เข้าใจตามนี้นะทุกคน มีครบนี่คือไม่ใช่มี 2,000 แต้มเอาพร้อมลงสนามไม่ใช่ มีครบคือมีทุก unit
คือ
อย่าง Great Unclean เนี่ยก็มากี่ตัวนะบอมสามได้ไหม
พอ เป็นธรรมดา2 Lotigus 1
อืมนะ Great Unclean ก็ล่อไปสามตัวแล้ว
อืม
Plaguebearer ผมมีประมาณ130ตัวตอนนั้นแต้มมันถูก เลยโถม
อ่าฮะก็เลยกลายเป็นว่า พอมาชอบโดน Khorne เกี่ยวเข้ามา แล้วก็มาชอบ Nurgle แล้วสุดท้ายก็คือไป Chaos หมดเลยสี่ทัพ
ใช่ครับ
อ่า Skaven นับไหมเป็น Chaos ไหม
Skaven คือทัพที่อาจที่หนึ่งในทัพที่ต้องเปิดหลังจากนี้
อ๋อโอเค
ว่า หลังจะเปิด faction อะไรที่เป็นคำว่า Chaos ผมจะเปิดหมดรวมทั้ง Beastmen ด้วยซึ่งเดี๋ยว
นี่
Beastmen ต้องรอของใหม่เดี๋ยวมันจะโดนเลาะเข้า Legend หมด
อ่ะบีอะไรนะบีมินอะไรนะ
Beastmen ครับ
อ๋อบีสแมนบีสแมนโอเค อืมก็ดี
ไม่ให้ Beastmen ไอเนี้ย Beast of Chaos นะครับถ้าเกิดเป็นของ AOS นะ
ครับ
อืมอ๋อบีแมนโอเวอร์
Beastmen มันโอเวอร์
Beast of Chaos เดี๋ยวตกลงมันยังมีทัพนี้อยู่ใช่ไหมยังไม่โละทิ้ง
คือตอนคือ Beast of Chaos ตอนนี้ยังเล่นได้อยู่ครับยังเล่นได้อยู่ก็จริงๆแล้วก็เล่นได้มันตีเป็น legend แต่ว่าผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเวลามันตีเป็น legend แล้วว่า stat มันยังมีอยู่ไหม
อืม
แต่ก็ว่าแต่ดูแล้วที่อ่านข่าวมาเขาไม่ได้ตีขาดนะเขาบอกว่าสุดท้ายอ่ะบรรทัดสุดท้ายอ่ะเขาเขียนว่า coming soon
อืมผมว่ามันเป็นทัพ
ซึ่งมัน
ที่คิดมาแล้วมันก็คงไม่ทำให้หายไปอ่ะอืม ผมว่ามันก็คงกลับมา
แต่ พูดถึง Legend เนี้ยทำให้ทัพผมหายไปทัพหนึ่งเลยตัวกลายเป็นเหลือ6ทัพเลยเพราะว่า Stormcast ผมอะโดนทุก unit เลยที่เข้า Legend
อ๋อเพราะว่าไปซื้อเก็บโมเดลก่อนๆเอาไว้
คือบอม ตอน edition 2ใช่ใช่ตอน edition 2อ่ะ
อืม แล้วไอ้พวกโมเก่าๆของ Stormcast นี่โดนโละยกชุดเลยนะครับอันนี้แต่ก็โมเดลเก่าเขาจะอ้วนๆหน่อยนะเขาจะอ้วนๆตันๆซึ่ง
ใช่
ผมเองก็ไม่ค่อยชอบดีไซน์ผมชอบดีไซน์ยุคหลังมากกว่า แต่
จริงๆมันมีที่มาด้วยนะครับพี่ที่ทำไม
ว่า
remodel มาจากพี่เบลากอร์ครับ
ฮะ
ปกติอะมาจากพี่เบลากอร์เลยครับที่ทำให้โดน remodel
มันยังไงฮะมันไปทำอะไรฮะ
คือ Stormcast นะครับปกติเวลาตายใช่ไหมครับมันจะส่งวิญญาณขึ้นฟ้าไปแล้วก็ให้ซิกมาเอาไปเคาะใหม่อีกทีแล้วมาเป็นตัวใหม่
อ่า
แต่ทีเนี้ยเหมือนพี่เบลากอเขาไปวางหมอกอะไรไว้ที่ทำให้แบบว่า Stormcast อะ มันยิงขึ้นไปแล้ววิญญาณมันขึ้นไปบนสวรรค์พิภพสวรรค์ไม่ได้ ซิกมาก็เลยชุบมาไม่ได้ ทีเนี้ย
อ๋อ
เลยสร้างเกาะเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาที่แบบว่าพอตายปุ๊บอะครับมันจะมีแรงระเบิดแรงดันวิญญาณให้ทะลุม่านตรงนั้นไปได้
อืม
อย่างพวกบางตัว Retributor ครับจริงๆมันเพิ่งออกมาไม่นานเนี่ยเขาก็ remodel แหละมาจาก lore เนี่ยแหละครับก็เลยพอรับได้อยู่
อ๋อมันมี ความหมายนัยยะทางเนื้อเรื่องไม่ใช่ว่าเออกูอยากจะเปลี่ยนกูก็เปลี่ยนเลยอะไรอย่างงี้อืม
ใช่ครับ
ใช่
อ่าโอเค
ใช่ใช่ถูกต้อง
โอเคก็ยังดี ทีนี้ ก็อย่างที่บอกคุณบอมเองก็มีอยู่ 7-8 ทัพสำหรับฝั่ง Age of Sigmar เอ๊ะถ้าเทียบกันระหว่าง 40K กับ Sigmar คุณบอมมีทัพของฝั่งไหนเยอะกว่ากันไหมครับ
40K 18ทับ
<laughs> โอ้กูไม่น่าถามเลยโอเค คือสิ
คุณไม่เห็นถ้าเกิดคุณเห็นรูปคุณเห็นในรูปอ่ะอันนั้นอ่ะยังไม่เท่าไหร่ผมว่าไปเห็นของจริงมาแล้วคือตู้ยาวเป็นแถวแล้วมีโมทุกชั้น
แล้วไม่ แล้วผมไม่ได้เก็บ18แค่2,000 point ไงบางทับมัน น่าจะเกือบหมื่นทับหมื่น point อยู่
คุณสาธิตก็มาฟังด้วยสวัสดีคุณสาธิตนะฮะแล้วคุณเอสบอกบ้าไปแล้ว18ทับ18ทับนั่นของ 40K นะคุณต้องบวก7ไปอีกของฝั่งซิกมานะ <laughs> เออ
แต่ว่าหนึ่งใน 40K คือ4เทพ Chaos ผมนับรวมไปด้วยไงเพราะว่ามันเป็น demon
อ่า นะ
นับเป็นหนึ่งของ 40K
มีแต่คนตกใจว่าบ้าไปแล้ว18ทับเหรอพวกคุณเจอของจริงแล้ววันนี้บอกเลย <laughs> คุณเจอของจริงแล้ว
ผมไปดูมา ผมไปดูมา อ่า อะไรนะ ออกก็มี แล้วก็อะไรนะ ไอ้ที่มันเป็นเหมือนหุ่นเหล็กอะ อะไรนะ
นะ Imperial Knight กับ Chaos Knight ผมมีทั้งสองฝั่งเลย
ใช่
อื้อหื อ
Imperial Knight ก็มี แล้วก็มีไอ้อะไรอีกนะไอ้ที่เป็นเหมือนไอ้ Terminator อะ
เกไนท์เหรอ
Terminator อ๋อ Necron Necron
อ๋อเนคอน
ไม่ใช่ Necron ก็มีผมไปดูมานี่คือแบบโห เดี๋ยวจะไปไหนของ
เต็มบอกเลย
พูดไม่อายนะครับผมพูดไม่อายนะ โมบางอันที่ผมเล่นน่ะเนี่ยผู้สนับสนุนหลักเนี่ยเป็นทางการ
ใจเย็น ใจเย็น
ที่มีแบบประเติมใส่ให้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเอ้ยบางอันก็เอ้ยบอมบอกพี่ไม่ต้องซื้ออันนี้เอาหยิบของผมไปเล่นได้เลยอะไรประมาณนี้นี่คือผู้สนับสนุนหลัก
อืม
อย่างเป็นทางการ
ๆในฐานะผู้เล่นนะ
ในบางทับ
อืม
ผมจะบอกว่าถ้าเล่นทัพเดียวอ่ะแล้ว full unit สนุกกว่า อย่าเล่นหลายทัพเลยปวดหัว
นะผมเนี่ยเขาเหมือนบอกกู้ไปปลาไกลๆนะว่าทับเดียวเนอะ
มันปวดหัวยังไงครับมันปวดหัวยังไง
คือเราต้องมาอ่าน codex หลายเล่มครับและวิธีเล่น
อ๋อ
กันแล้วบางทีอ่ะเราเอาตังค์ไปซื้อ unit ของทัพอื่นนะครับแต่ว่าพอถึงเวลาเราจะมาเล่นทัพหลักเราอ่ะ unit มันขาดนู่นนี่นั่นทุกวันนี้ผมก็เติมเรื่อยๆนะ เพราะว่าทุกครั้งที่จัด list อ่ะ กลายเป็นว่าบาง unit ที่เราไม่ได้เคยมีอ่ะ มันต้องใช้แล้วเราก็ต้องไปซื้อเพิ่ม แต่ว่า Nurgle ผมอ่ะอันเนี้ยผมจัดมันมากเพราะว่า unit มันครบอยู่แล้วเราสามารถจัดได้ทุกแบบ ผมก็เลยว่าถ้าเล่นจริงๆอ่ะซื้อ
อืม
unit เยอะๆดีกว่าไปซื้อหลายๆทัพครับ
อืม
เหมือนมันอัปเดต codex อะกู้ มันเหมือนกับเวลามันอัปเดต codex มาปุ๊บอะตัวละครบางตัวที่มัน เก่งอะมันก็จะโดน nerf ลงตัวไหนที่มันไม่เคยเก่งอยู่ดีมันจะเก่งขึ้นมาเลย
อืม
ครับ
มันจะดีขึ้นมามันจะดีขึ้นมาเลยแบบเห็นเลยล่ะ
อันนี้
เข้าใจเข้าใจแล้วคือหลักการคือถ้าเราซื้อครบทั้ง range สมมุติว่าเล่น Stormcat ก็ซื้อแม่ง Stormcat ครบทุกโมเดลมันก็จะมี buff มี nerf แล้วแต่ season ของมันบางทีมันก็ nerf ตัวนี้ buff ตัวนี้ก็เราก็มีใช้หมด เราก็มีของในมือใช้ทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อแบบกระจายกระจายหลายทับมันก็
ใช่
คุณก็จะมีของไม่ครบอ่ะเพราะมันคุณจะมีทับละนิดละหน่อยแต่อันนั้นก็คือสำหรับคนเล่นเพราะคุณบอมเขาเน้นแล้วนะครับว่าสำหรับคนเล่นนะแต่ถ้าเกิดว่าคนซื้อเพื่อ
สะสม
วัตถุประสงค์อื่นก็ไม่ว่ากันเพราะว่าผมคิดว่า งานอดิเรกนี้เราต้อนรับคน range กว้างๆดีกว่าเพราะบางคนซื้อเก็บบางคนซื้อไปทำสีบางคนซื้อสะสมซื้อเพราะตัวละครตัวนั้นตัวนี้เท่หรือบางคนซื้อไว้เล่นผมคิดว่าสุดท้ายแล้วมันไหลหากันอะ ในสัดส่วนหนึ่ง มันเขาก็คนที่เคยทำสีอย่างเดียวก็มาเล่นได้ คนที่เล่นอย่างเดียวก็จะไปอ่านเนื้อเรื่องได้ อาจจะสะสมได้ในวันหนึ่งอะไรเงี้ยผมคิดว่านะ
อย่างเช่นโอ๊ตตอนเนี้ยโอ๊ตก็กลุ่มสไปกิตตอนนี้โอ๊ตก็ลามไปพวก กอบบินตัวเล็กกับแมงมุมตอนเนี้ยก็พูดกันตรงๆอย่างโอ๊ตเนี่ย
สายเด
กลุ่มสไปกิตอะแทบจะครบหมดแล้วโอ๊ตอะตอนเนี้ย
อืม
อันนั้นเขาจะเป็นเจ้าพ่อ destruction แหละเก็บทาง faction
อ่า
ใช่ใช่ใช่เพราะตอนนี้เขาอุดมการณ์เขาคือ Destruction มาแล้วก็คือโอกอมอไทยอ่ะโอกอมอไทยโอ๊ตอ่ะตอนนี้ณตอนเนี้ย
นะ
ก็ครบแต่ว่ามันจะเป็นออกแนวแบบทหารเดินพื้นซะมากกว่าอย่างตัวพวกสัตว์ไอ้พวก monster เลยโอ๊ตยังมีแค่ตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้เล่นทางฝั่งนั้นแต่กลุ่มสไปกิตตอนเนี้ย มันเล่นได้สมมติเล่นได้สี่แบบเนี้ย โอ้ตอนนี้ full หมดแล้วเหลือทำสีอย่างเดียวเลยเหลือซื้ออีกไม่กี่ unit อ่ะก็คือครบเล่นได้ฝั่งละ2,000แต้มได้ละโซ พวกขี่แมงมุมพวกกอบบินเดินพื้นกอบบินขี่ squid เนี่ยคือ2,000แต้มโอนเล่นได้เลย
อืมโอเค
แล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็จะสนุกนะครับเพราะว่าข้อที่หนึ่งคือเราสามารถสลับเล่นแต่ละทัพอ่ะมันเก่งแต่ทัพเนี้ยแต่มันมีเล่นให้เล่นได้สี่รูปแบบอะคือแต่ละรูปแบบอ่ะมันเล่นได้ทุกรูปแบบคือมันเก่งทุกรูปแบบอะครับมันเหลือที่เราจะจัดยังไงเล่นยังไง
อืม อืม
อ่าฮะ
โอเคก็ ชอบนะที่แบบว่ามีคนเล่นเก็บเป็นขาขาเลยมีคนเก็บฝั่ง Destruction ครบมีคนเก็บ Chaos ครบอะไรอย่างเงี้ยเออใครไป
แล้วก็เดี๋ยวเต้ยก็เก็บเดท
อ๋อคุณเต้ยเก็บเดท
เตอร์จะเก็บเดส
อืม
ไม่มี
เตอร์เก็บเดส
แต่
แต่ไม่เห็นมีใครเก็บออเดอร์ครบไม่มีใครคนอยาก
เหนื่อย เหนื่อยเก็บออเดอร์เยอะเหนื่อย
ออเดอร์เหนื่อยครับ
ออเดอร์แม่ง
ออเดอร์ผม
ทับเยอะเออ
เตอร์เก็บเดสแต่ตอนนี้เดสขาหนึ่งก็มาอยู่ที่ผมไงโซบายแต่เตอร์ก็เนี่ยก็กลายเป็นว่าเนี่ยเองเตอร์ก็ยังไม่เปิดเพราะว่าผมเปิดไปแล้วแต่ก็บอกเตอร์อยู่ว่าถ้าเกิดจะไปเล่นก็แวมไพร์ก็ได้เพราะว่าแวมไพร์ผมไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายขาให้ใส่
ใช่ เพราะแต่ละทับมันมีมันไม่ใช่ว่ามีเป็นทับแล้วก็ไม่ไอ้นี่นะครับมันมีแยกเป็นสายๆของมันอีกตามบ้านในแต่ละทับอะครับ
อือฮึใช่
อืม
อย่าง Ironjawz ที่ผมบอกเดี๋ยว Codex ใหม่ที่ผมเห็นแวบๆไปตอนเนี้ย ผมก็ดีไม่ดีเดี๋ยวก็ต้องไปหาซื้อ Kruleboyz มาใส่เพราะว่ามันจะมี บ้านใหม่คือบิ๊กวาก็คือมันจะใช่มันก็จะเข้าได้ทั้ง
ว่า
Ironjawz ได้ทั้ง Kruleboyz เลยมันเอามาผสมเล่นกันได้อันนี้มันก็คือกลายเป็นว่า ก็ต้องไปหาซื้อ Kruleboyz มาอีกนั่นแหละ อือฮึ
อืม โอเคนะฮะนั่นก็คือที่มาที่ไปนะฮะสรุปคุณเกื้อกูลบอกว่ามารีนที่ผมเห็นบนกลุ่มนั้นน่าจะหลักหมื่นแต้มเลยนะแล้วคุณบอกว่ามี18ทับ18ทับโอ้ท่านเจ้าสัว
ไม่ถึงครับ Ultramarine ในนั้นผมลงแค่น่าจะประมาณ3-4 พัน point แค่นั้น
3-4 พัน point แค่นั้นนะครับผมอ่ะ โอเคก็นั่นแหละนั่นคือที่มาที่ไปของคุณบอมว่ามายังไงไปยังไงถึงมาเล่น Warhammer ใช่ไหมแล้วก็ข้ามมาฝั่ง Age of Sigmar ได้ยังไงทีนี้ในบรรดาทัพมากมายที่คุณบอมเปิดไปเนี่ย ทำไมถึงเลือก2ทัพนี้มาเข้าใจว่าน่าจะเป็นทัพที่ถนัดที่สุด ในการเล่น
ใช่ ใช่ พอช่วงนี้คือพยายามดัน Slaanesh อยู่ แล้วก็ Nurgle คือครบอยู่แล้ว
คือซื้อตัวเองซื้อกองทัพ Nurgle ไว้ครบแล้วแล้วตอนนี้กำลังมาปั้นทัพ Slaanesh
ใช่ครับเพราะว่า Khorne ผมเล่นได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ด้วยที่ผมเจอ Khorne บ่อยๆ เพื่อคนที่ผมเล่นกับผมอะเขาเล่น Khorne บ่อยๆก็เลยผมก็เลยไม่ได้แตะ Khorne เท่าไหร่
เพราะฉะนั้นวันนี้
แล้วก็มี
สองทัพที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือ Maggotkin of Nurgle แล้วก็ทัพของ Slaanesh นะครับ